เอาลูกไปฉี่ ลุกอึ๊บ <laughs> เอาลูกสิ คะ ไปค่ะ เอาลูกสิ ค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟไว้ให้ค่ะ เอาลูกไปฉี่แล้ว เดี๋ยวจะไปทำงานต่อแล้วนะ เอาลูกอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย เฮ้ย ลุกยากลุกเย็นจริงๆ ไป เอาไปเร็วๆ หินเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็จะไปทำงานต่อแล้วนะ เอาเร็วๆ พี่งน ถนนค่าใครจะแตะเหรอ มันใช่ถนนของงุ่นไหมเนี่ย โอ้โห คุณนาย